ครั้งที่แล้วเนี่ยผมให้คุณดูเรื่องของภาพรวมของอุตสาหกรรมการขนส่งทางอากาศหรือ aviation ว่ามีลักษณะเป็นยังไงบ้างแล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยไอ้ภาพรวมของการขนส่งทางอากาศเนี่ยมันเติบโตในภูมิภาคเอเชียเป็นหลักเอเชียแปซิฟิกเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่การขนส่งทางอากาศที่เกี่ยวข้องกับคนแต่ว่ายังพูดถึงภาพรวมของการขนส่งสินค้าทางอากาศด้วยแต่เวลาเราเรียนไปเรื่อยๆเวลาเราเรียนไปเรื่อยๆผมก็จะบอกว่ารูปแบบของการขนส่งสินค้าทางอากาศเนี่ยถึงแม้มันจะเติบโตขึ้นแต่ว่ามันเติบโตในลักษณะที่ต่ำกว่าที่คาดการไว้เมื่อเปรียบเทียบกับการขนส่งผู้โดยสารนะครับแล้วผมก็อธิบายให้คุณฟังว่า global market หรือตลาดรวมในเรื่องของการขนส่งทางอากาศของโลกมีลักษณะเป็นยังไงเราพบว่ามันมีอัตราแนวโน้มที่เติบโตสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดแต่ว่าข้างล่างผมบอกว่า Air Cargo เนี่ยหรือการขนส่งสินค้าทางอากาศ still remain นั่นคือมันยังคงไม่เติบโตอย่างที่คาดการไว้เดี๋ยวก็จะมีกราฟให้ดูนะครับว่าถึงแม้มันเติบโตขึ้นแต่ว่ามันก็ยังน้อยกว่าการขนส่งผู้โดยสารจำนวนมาก ทีนี้เวลาเราเรียนกันไปเรื่อยๆเนี่ยคุณจะต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าทำไมการขนส่งสินค้าทางอากาศมันถึงมีอัตราการเติบโตที่ต่ำเมื่อเทียบกับผู้โดยสารเวลาผมสอนผมก็อยากให้คุณวิเคราะห์ว่าคุณคิดว่าการขนส่งคนกับการขนส่งสินค้าอะไรยากกว่ากันคนหรือสินค้าที่ขนส่งยากกว่ากันทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถามนะเดี๋ยวผมให้คุณนั่งคิดไปก่อนแล้วก็ถ้าเกิดสมมติเราเลือกว่าให้การขนส่งคนยากกว่าทำไมการขนส่งสินค้าถึงต่ำถ้าพูดถึงเรื่องของการขนส่งสินค้าที่บอกว่าการขนส่งสินค้ายากกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอ แล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยไอการขนส่งสินค้าเนี่ยมันมีผลกระทบต่ออะไรบ้างมันมีผลกระทบต่อเรื่องของธุรกิจมันส่งได้สินค้าได้รวดเร็วขึ้นเข้าถึงตลาดได้กว้างขึ้นนะครับแล้วก็มีผลกระทบต่อเรื่องของโลจิสติกและ supply chain ทำให้กระบวนการขนส่งสินค้าเป็นไปอย่างรวดเร็วมีความน่าเชื่อถือความถี่ในการให้บริการเพิ่มมากขึ้นเที่ยวบินบินมากขึ้นส่งสินค้าได้มากขึ้นงวดที่แล้วคุยกันว่าความถี่ในการให้บริการมีผลกระทบต่อ inventory จำได้ไหมยิ่งเราขนส่งสินค้าเร็วเท่าไหร่ inventory ที่จะต้องเก็บก็มีปริมาณที่จะต้องจัดเก็บน้อยลงเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีผลกระทบต่อรูปแบบการเดินทางท่องเที่ยว จำได้ไหมว่ามีผลกระทบต่อการเดินทางท่องเที่ยวยังไงบ้าง ถ้าเดินทางเพื่อธุรกิจเราบอกว่ามันมีการเดินทางแบบไปกลับมากขึ้น เราเดินทางเพื่อไปประชุมสัมมนาได้ไกลขึ้นนะครับถ้าเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวเราเดินทางท่องเที่ยวกันกว้างขึ้นมากขึ้นเนาะพวกนี้ แล้วบอกว่า Air Air Transportation การขนส่งสินค้าการขนส่งทางอากาศ กับโลจิสติกมีความสัมพันธ์ในเรื่องอะไรบ้างเขาบอกมันช่วยสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน สร้าง competitive advantage บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณส่งสินค้าได้เยอะขึ้น สินค้าก็มี value เพิ่มมากขึ้น มีคุณค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตรงกับข้อที่สองบอก product added value เข้ามา อันที่สามบอก increase market growth rate คือสามารถทำให้ตลาดเติบโตได้กว้างขึ้น เราส่งสินค้าไปขายได้ไกลขึ้น กว้างขึ้น ก็เจาะตลาดได้กว้างขึ้นขยายตัวได้เร็วขึ้น แล้วก็ให้คุณดูว่าลักษณะของการขนส่งทางอากาศจริงๆเนี่ยมันมี ผลกระทบต่อเรื่องของภาพรวมหรือมุมมองทางด้านเศรษฐกิจด้วย ก็บอกว่าคุณลักษณะหรือลักษณะของอุตสาหกรรมการขนส่งทางอากาศเนี่ยที่มีมุมมองในเรื่องของเศรษฐกิจก็จะมีอยู่ด้วยกัน ห้าหก ด้าน ข้อแรกก็บอกว่ามีผู้ประกอบการขนาดใหญ่น้อยราย ไอ้ตัวนี้เคยอธิบายให้คุณฟังไว้ผู้ประกอบการขนาดใหญ่น้อยรายเนี่ยเราพบว่าสายการบินแห่งชาติเนี่ยแต่ละประเทศมีแค่สายเดียวเอง อย่างประเทศไทยก็มีการบินไทยเจ้าเดียวที่เป็นสายการบินแห่งชาติ ญี่ปุ่นก็ถึงมีถึงมีสายการบินยักษ์ใหญ่สองเจ้าเนี่ยแต่ว่าเขาก็มี Japan Airlines เจล อยู่เจ้าเดียว เอ เอ็น เอ ก็เป็นเอกชนนะสร้างมาเพื่อสร้าง competition ในขณะที่อเมริกาอาจจะมีสายการบินประจำชาติของเขาเยอะหน่อยนะครับนี่คือลักษณะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่เจ้าเจ้าเดียวเป็นเจ้าใหญ่ เข้าสู่อุตสาหกรรมมีอุปสรรคมากนอกจากการแข่งขันแล้วมีเรื่องของเงินลงทุน มีเรื่องของการขาดแคลนแรงงานต่างๆนะครับ เกิดการควบรวมกิจการสายการบินรายเล็กๆ การแอร์เนี่ยที่ผมบอกชอบนะชอบหนาผมชอบสายการบินการแอร์มากเลยนะ ผมเคยนั่งจากเชียงใหม่ไปแม่ฮ่องสอนนั่งแบบเช่าเหมาลำอ่ะ ไปกันสี่คนก็มีผู้โดยสารอยู่สี่คนเที่ยวนั้นไอ้กระบวนการแบบนี้บอกเฮ้ยเขาบริการดีเขาเจ๋งสี่คนเขายังบิน ถ้าเป็นที่อื่นคงให้นั่งรถตู้ไปแล้ว แต่ว่านี่ให้ยังบินได้ก็เจ๋ง แต่ตอนนี้ก็เริ่มเจ๊งแล้วจากเจ๋งกลายเป็นเจ๊งแล้วเพราะผู้โดยสารมันน้อยมาก การแอร์ต้องปรับตัวเองให้เป็น charter flight แล้วก็ขายตัวตัว route ที่เขาเป็น schedule flight ให้เจ้าอื่นบินนะครับเกิดการควบรวมกิจการ ราคาและการแข่งขันที่ไม่ใช่ราคาอันนี้น่าสนใจ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันอีกทีหนึ่งเขาบอกไอ้ตัวราคาเนี่ย low cost airline แข่งขันกันด้านราคา ในขณะที่สายการบิน full service ไม่ได้แข่งขันด้านราคา เขาอาจจะมีด้านราคาแข่งขันบ้างแต่โดยส่วนใหญ่จะพัฒนาเรื่องของเครื่องบิน พัฒนาเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวก แข่งขันกันด้านอาหาร Japan Airlines ออกโฆษณาตัวใหม่บอกว่า leg room leg room คือช่องว่างระหว่างที่นั่งของ Economy Class ของเขากว้างที่สุดละในบรรดาเครื่องบินที่เป็น full service ไอตัวนี้แข่งกันเรื่องของ leg room ช่องว่างระหว่างที่นั่ง การบินไทยก็บอกว่าเฮ้ยก็ยังใช้ เจ็ดสี่เจ็ด บินอยู่นะด้วยเหตุผลเดียวคือที่นั่งมันใหญ่นั่งสบายกว่า สิงคโปร์แอร์ไลน์บอกว่าเขาใช้ first class business class ที่มันเจ๋งมากนะ อันนี้แข่งขันแบบไม่ใช้ราคา เนาะนี่คือลักษณะ การตลาดมีผลกระทบถึงกันนะครับ แล้วก็เน้น economy of scale สไลด์ต่อมาผมอธิบายให้คุณฟังว่าสายการบินในประเทศไทยเนี่ยประกอบด้วยสายการบินอะไรบ้างหลักๆ อันนี้ก็จะเป็นตลาดแรงงานที่คุณสามารถเข้าไปทำได้ นะครับงวดที่แล้วก็อธิบายคร่าวๆว่าผมติดประชุมเนาะ บางกอกแอร์เวย์ทำได้อยู่เจ็ตเอเชีย อย่าไปเสี่ยงตอนนี้สถานการณ์กำลังถ้าเกิดเขาสามารถกลับมาทำกำไรได้ในปีนี้ก็ก็จะดีมากขึ้น New Gen ยังพอได้อยู่รุ่นพี่คุณหลายคนไปทำ New Gen New Gen เน้น Charter Flight ไม่ใช่เป็น Schedule Flight นั่นแหละเขาเน้นตลาดจีนเป็นหลักแล้วก็ New Gen ลงอู่ตะเภาเยอะมากนะครับไม่ได้ลงดอนเมืองไม่ได้ลงสุวรรณภูมินกแอร์นกสกู๊ตยังพอไปได้นะครับโอเรียนไทยก็อยากทำงานเยอะๆเราได้เงินเดือนน้อยกว่าชาวบ้านเขาก็ลองโอเรียนไทยดู ทำงานคุ้มค่าคุ้มค่าตัว นะครับสยามแอร์กำลังแย่แล้วนะครับ ไทยแอร์ไทยแอร์เอเชียไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์ลงได้เลยนะครับสมัครได้เลยนะไทยแอร์เวย์อันนี้มีแต่คนอยากเข้า ไทยแลนด์แอร์ขยายตัวแบบก้าวกระโดดนะเอาเอา Airbus เอ สามร้อย มาทำใหม่แล้วก็บินระยะไกลมากขึ้นรับลูกเรือที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้ตอนนี้กำลังเปิด route ไปญี่ปุ่นอยู่เนาะ ไทยสมายยังพอได้อยู่ครับไทยเวียดเจ็ตก็สายการบินของเวียดนามเงินหนาเหมือนกัน ส่วนข้างล่างอีกหกอีกหกสายการบินจะกลายเป็นสายการบินแบบ charter flight เช่าเหมาลำไม่มีตารางบินที่แน่นอนขอตั๋วไม่ได้ขอตั๋วได้เหมือนกันแต่ว่าต้องบินตาม route ที่เขาบินไปนะครับมี อาเซียนแอร์แล้วก็ซิตี้แอร์เวย์การแอร์จากทั่วไปก็กลายมาเป็นอันนี้ละ Airline เอ็ม เจ็ต แล้วก็สยามเจ็ตพวกนี้อุปสรรคในการเข้าสู่ตลาด อุตสาหกรรมการบินเนี่ยก็จะมีเรื่องของเงินลงทุนที่สูง สมัยก่อนก็บอกสูงมากปัจจุบันเราบอกเฮ้ยไม่สูงแล้วแค่ห้าสิบล้านเองนิดเดียว นะถูกหวยวันเมื่อวานเมื่อเช้าได้ดูข่าวคนถูกหวยซื้อผ่านไลน์แล้วพอถูกรางวัลที่หนึ่งเจ้าของก็บอกเฮ้ยมารับลอตเตอรี่ด้วยถูกสิบใบได้เงินเก้าสิบล้าน โอ้เจ้าของไม่เจ้าไอ้คนขายลอตเตอรี่บอกว่าโอนเงินมาให้แล้วอันนี้เป็นของคุณเป็นผมปิดไลน์หายเงียบไปแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็บอกว่าอาจได้เก้าสิบล้านมา สามารถสร้างธุรกิจการบินได้และมีเงินห้าสิบล้านนะครับการแข่งขันสูงอาศัยโครงสร้างพื้นฐานด้านต่างๆแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าสองอันที่มันมีปัญหามากในอุตสาหกรรมการบินบ้านเราคือราคาน้ำมันกับแรงงานต้องยอมรับว่า ค่าแรงงานในธุรกิจการบินมันเติบโตแบบก้าวกระโดดรุ่นพี่คุณชื่อพี่เป๊ก จบรหัสห้าสามมั้งถ้าผมจำไม่ผิดไม่ใช่รหัสนักศึกษาของเขาห้าสามเรียนโลจิสติกจบไปเข้าทำงานบางกอกแอร์เวย์เป็นเจ้าหน้าที่จัดซื้อเงินเดือนสตาร์ทหมื่นแปดผมเข้าบางกอกแอร์เวย์ที่เดียวกันเลยตำแหน่งเดียวกับเขาเลยเงินเดือนสตาร์ทหมื่นสอง ห่างกัน หกพัน แต่มันก็หลายสิบปีแล้วเนาะ หมื่นแปดยังไม่รวมค่า overtime ค่านู่นค่านี่เนาะ อีกคนหนึ่งชื่อพี่กี่รหัสห้าสี่ต่างกันรุ่นหนึ่งไปทำงานอยู่ store start เงินเดือนหมื่นหกด้วยระดับภาษาที่มันต่างกันตอนนี้คนเข้าไปก็ยังต่ำมีพี่เคเข้าไปอยู่ที่ Thailand Air ทำงานอยู่เป็น maintenance planning จบโลจิสติกนะครับได้เงินเดือน สองหมื่น สตาร์ทหมื่นแปดเหมือนกันพอผ่านโปรปุ๊บปรับเป็น สองหมื่น วันๆตอนนี้มีหน้าที่เอาเครื่องบินจากจากเมืองไทยเนี่ยบินไปทำ C check หรือไปเช็คสภาพที่ที่อินโดนีเซีย แล้วก็บอกเดือนนึงต้องบินไปบินกลับแบบนี้ประมาณสองรอบโดยประมาณนะ ก็บอกโอ้มีความสุข happy ถามว่าย้ายไปอยู่ที่อื่นไหมไม่เอาอยู่นี่ดีละนี่คือลักษณะ มันซื้อตัวกันแบบสะบั้นหันแหลกเลย อีกคนนึงอยู่ทำอยู่ที่นิวเจน ถามว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่ เข้าไปหมื่นหกทำเกี่ยวกับ cargo ตอนนี้ปรับเป็น สองหมื่นสองพัน แล้วทำงานมาสามปี เงินเดือนเติบโตแบบก้าวกระโดดค่าแรงสูงขึ้นพนักงานยังขาดแคลนปัญหาที่พนักงานขาดแคลนก็คือเรื่องของภาษา เรามีเด็กจบเยอะมาก แต่เด็กที่ได้ TOEIC ตามเกณฑ์ที่เขาต้องการมีน้อยมาก มีบางกอกแอร์เวย์ต้องการรับ <coughs> อยากได้ TOEIC ห้าร้อยห้าสิบ ก็มีรุ่นพี่คุณไปสมัครได้ห้าร้อย หกสิบห้ามั้ง เกินมาสิบห้าคะแนน เป๊ะๆเลย เขาให้เงินเดือน หมื่นแปดพัน รับไหวไหมรับได้ อีกคนหนึ่งจุฬา มา TOEIC เจ็ดร้อย ถ้าผมจะเจ็ดร้อยเก้าสิบกว่าๆเกือบเกือบแปดร้อย TOEIC เจ๋งมากดีมาก แต่เรียกเงินเดือน สามหมื่น บางกอกแอร์เวย์ก็รับเด็กรังสิตก่อนเลย หมื่นแปด สามหมื่นห่างกันห่างเกือบเท่านึงนี่คือลักษณะนะก็บอกเขาอยากได้คนได้ภาษาพูดจาได้สื่อสารภาษาอังกฤษพอได้ได้ TOEIC ในเกณฑ์ที่ระดับโอเค เงินเดือนอาจจะต่ำหน่อยแต่ว่าก้าวกระโดดมันไวมากนะครับ ยังขาดแคลนแรงงานอยู่นะยังหาไม่ได้ งวดที่แล้วค้างไว้ตรงนี้เราบอกว่าไอ้กระบวนการแข่งขันในธุรกิจการบินเนี่ย มันไม่ได้แข่งขันเป็นแบบสายการบินต่อสายการบิน มันมีลักษณะการแข่งขันเป็นแบบกลุ่ม ถ้าคุณสังเกตดูดีในฐานะที่คุณเรียนโลจิสติกส์และโซ่อุปทานเราก็จะบอกว่าธุรกิจการบินก็แข่งขันในลักษณะของโซ่อุปทานเหมือนกัน มันไม่ได้แข่งขันแบบองค์กรเดี่ยวต่อเดี่ยว มันมีโครงสร้างการแข่งขันแบบเป็นกลุ่ม ถามว่าทำไมถึงต้องแข่งขันแบบเป็นกลุ่ม สาเหตุก็เพราะว่าเวลาคุณบินทีเนี่ย คุณต้องการบินให้ให้ครอบคลุมภูมิภาคให้ได้มากที่สุด การบินไทยอยากจะบินไปอเมริกา สมัยก่อนต้องเอาเครื่องบินของการบินไทยบินตรงไปอเมริกา ไปลงนิวยอร์ก หรือการบินไทยอาจจะต้องเอาเครื่องการบินไทยไป transit ที่ญี่ปุ่น แล้วเครื่องต่อเครื่องจากญี่ปุ่น โดยอาศัยเครื่องการบินไทยพนักงานลูกเรือการบินไทยบินต่อไปอเมริกา ไอ้แบบนี้เจ๊งมาหลายสายการบินแล้ว ทำไมอ่ะ จากเมืองไทยไปญี่ปุ่นคนเยอะ จากญี่ปุ่นไปอเมริกาคนไม่เยอะ เพราะอะไรฮะ คนญี่ปุ่นไม่ขึ้นการบินไทยแน่ๆ คนญี่ปุ่นก็ขึ้น Japan Airlines หรือมาจากอเมริกาแล้วอยากจะมามาอยากจะมาเมืองไทย บินจากอเมริกามาญี่ปุ่นก็ขึ้นยูไนเต็ดอยู่แล้ว นี่คือลักษณะ กระบวนการแบบนี้ก็บอกว่าเฮ้ยมันแข่งขันน่ะ จากญี่ปุ่นไปอเมริกา มันมีสายการบินหลายสายการบินเลยที่แข่งขันกันเอง แย่งตลาดกันเอง Destination จุดหมายปลายทางกับ Origin จุดเริ่มต้นที่เดียวกัน แต่มี สามสี่ สายการบินแข่งขันกัน ไม่เอาดีกว่า มารวมกลุ่มกันดีกว่า เขาเลยเกิดกลุ่มอยู่ สาม กลุ่ม กลุ่มแรก Star Alliance การบินไทยอยู่นะ เอ เอ็น เอ กับการบินไทยผนวกจับมือร่วมกัน บินจากเมืองไทยไปญี่ปุ่นใช้การบินไทยใช้ใช้ flight code ที จี slash เอ เอ็น เอ เนี่ยใช้ ที จี กับ เอ เอ็น เอ ผสมกัน นั่นหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าใช้เครื่องการบินไทยคุณซื้อตั๋วได้จากสองที่ ซื้อตั๋วจาก เอ เอ็น เอ ก็ได้ซื้อตั๋วจากการบินไทยก็ได้เราใช้เครื่องนี้บินนะครับหรือ เราจะบินไป สิงคโปร์ใช้เหมือนกันเลยนะครับบินไปฝรั่งบินไปสวิตเซอร์แลนด์ใช้เครื่องการบินไทยก็ได้ใช้เครื่องสวิสก็ได้นะครับแล้วก็จอยกลุ่มรวมกันนะครับเรียกกันว่า Star Alliance อยากไป อเมริกาการบินไทยร่วมมือกับ United คุณซื้อตั๋วไหนก็ได้ แล้วก็นั่งเครื่องเหมือนกัน จากเมืองไทยไปญี่ปุ่นใช้เครื่องการบินไทยจากญี่ปุ่นไปอเมริกาใช้ United แต่ซื้อจากการบินไทยนะนี่คือลักษณะการรวมกลุ่มแบบนี้เกิดการรวมกลุ่มกันเยอะขึ้นไม่มี low cost อะไรรวมกลุ่มกันนะครับมีแต่สายการบินที่เป็น full service ระยะไกล แล้วแข่งขันกัน มีการเก็บสะสมไมล์เก็บสะสมแต้มมี Star Alliance ที่การบินไทยอยู่มี One World ครับที่ Cathay Pacific อยู่ Japan Airlines อยู่ แล้วก็มี Sky Team ครับมีสายการบิน Korean Air Northwest Aeroport ที่รัสเซียอี Alitalia ของอิตาลีนะครับพวกนี้เกิดการรวมกลุ่มและแข่งขันเพราะฉะนั้นในการแข่งขันเนี่ยทุกสายการบินก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันมีการแข่งขันอยู่สองกลุ่มนะสองรูปแบบนะกลุ่มที่เน้นราคากับกลุ่มที่ไม่เน้นราคาสามอันด้านบนเป็นกลุ่มที่เน้นราคาสายการบินต้นทุนต่ำเน้นราคาเป็นหลักตอนนี้ แอร์เอเชียกำลังทำโปรโมชั่นศูนย์บาท พอ แอร์เอเชียทำโปรโมชั่นศูนย์บาทสายการบิน low cost อื่นๆก็เดือดร้อนเลยครับต้องทำโปรโมชั่นบ้าง ก็แข่งขันกันทำโปรโมชั่นเน้นราคาสงครามราคาส่งผลถึงกัน นะครับส่วนด้านล่างไม่เน้นราคาเน้นการเพิ่มมูลค่าในตัวเรื่องของการบริการ ในเรื่องของการปรับปรุงเครื่องบินปรับปรุงเส้นทางการบินแล้วก็เน้นโปรโมชั่นต่างๆคุณลักษณ์พิเศษคุณลักษณะพิเศษอื่นๆอันนี้สำคัญอยากให้ดู ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าธุรกิจขนส่ง ทุกรูปแบบเลยนะธุรกิจขนส่งทุกรูปแบบยกเว้นทางท่อทรัพย์สินส่วนใหญ่เคลื่อนที่หมายความว่ายังไงครับพอทรัพย์สินส่วนใหญ่เคลื่อนที่ เขาบอกธุรกิจขนส่งก็เลยจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมหนึ่งค่าใช้จ่ายที่มันสูงมากนั่นคือค่าประกันประกันการขนส่งแล้วก็ธุรกิจขนส่งโดยส่วนใหญ่ผมนอกเรื่องไม่เอาขนส่งทางอากาศนะผมเอาขนส่งทางถนนก่อนแล้วกันขนส่งทางถนนรถหัวลากหนึ่งคันรู้จักรถหัวลากเนาะที่ลากตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งคันราคาประมาณ สามถึงห้า ล้านบาทแล้วแต่ยี่ห้อราคาเท่ากับ บี เอ็ม หนึ่งคันราคาเท่ากับ Benz หนึ่งคันนะ รถหัวลาก เขาลงทุนรถหัวลากห้าล้านบาท ถ้าเป็นองค์กรภาคธุรกิจแบบเก่าๆนะบอกโหเงินลงทุนสูงมาก ค่าใช้จ่ายแบบ fixed cost อันแรกสูงมากค่าใช้จ่ายผันแปรก็ต้องน้อยเขาก็เลยไปจ้างพนักงานขับรถในราคาที่ถูกปรากฏว่าพนักงานขับรถที่ขับรถในราคาที่ถูกมีรายได้น้อยๆเนี่ยเขาต้องเอาค่ารอบคือวิ่งหลายๆรอบให้ได้เงินเดือนปรากฏว่ารถก็พังเกิดอุบัติเหตุหลายบริษัทปัจจุบันก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่คุ้มเงิน รถหัวลากราคาแพงไอตัว พนักงานก็ต้องดีด้วย เพื่อครอบคลุมหรือเพื่อดูแลไม่ให้รถมันพัง เนาะนี่คือลักษณะทรัพย์สินส่วนใหญ่เคลื่อนที่ แล้วก็ที่น่าประหลาดครับ ทรัพย์สินส่วนใหญ่ที่มันต้องเคลื่อนที่ด้วย กิจการขนส่งบอกว่าถ้าทรัพย์สินของคุณอยู่กับที่ไม่ได้เงิน ธุรกิจการบินบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามเครื่องบิน on ground คือเครื่องบินจอดไม่ได้บินไม่ได้เงิน ต้องให้เครื่องบินบินเยอะๆ เพื่อทำทำเงินให้กับองค์กรของเรา นั่นหมายความว่าสายการบินส่วนใหญ่เลือกที่จะลดค่าตั๋วเครื่องบิน เพื่อให้เครื่องบินได้บินบ่อยๆ เพื่อลดต้นทุนค่าใช้จ่ายที่เรียกว่าค่าใช้จ่ายคงที่ ลองดูดีๆเนาะ สมมุตินะ ผมต้องเสีย ค่าเช่าเครื่องบินค่าเช่านะ เดือนละหนึ่งล้านบาท เสียค่าเช่า สายการบินในปัจจุบันคุณไม่ต้องซื้อเครื่องมาแล้วคุณเช่าเครื่อง คุณหาพนักงาน คุณหา ช่าง คุณเช่าแต่ตัวเครื่องเสียค่าใช้จ่ายในการเช่าเครื่องบินเดือนละหนึ่งล้านบาท ถ้าเราทำการบินสิบเที่ยวต่อเดือน fixed cost ตกเดือนตกตกเที่ยวละเท่าไหร่ บอกผมเสียค่าใช้จ่ายเที่ยวละแสนเพราะบินได้แค่สิบเที่ยว แต่ถ้าเราทำการบินหนึ่งร้อยเที่ยวต่อเดือน ค่าใช้จ่ายผมลดลงเมื่อคำนวณออกตัวนี้ก็บอกว่าทำยังไงก็ตามให้fixed cost มันถูกหารเฉลี่ยให้ได้มากที่สุด นั่นไม่ต้องแปลกใจเลยทำไมแอร์เอเชียในช่วง low season มันถึงลดราคาสะบั้นทันแหละ พอเครื่องบินจอดคุณก็ต้องเสียค่าเช่าอยู่ดีเสียดอกเบี้ยเสียค่าใช้จ่ายอยู่ดีเอาเครื่องบินให้มันบินทำกำไรได้นิดหน่อย สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีกว่าให้เครื่องบินจอดเฉยๆเราไม่มีincome หรือไม่มีรายได้เข้ามา มันยังช่วยหารในตัว fixed cost ที่จะต้องเสียต่อเดือนไป หลายสายการบินบอกว่าเฮ้ยถ้าผู้โดยสารน้อยบินแล้วไม่คุ้มไม่เอา คุณก็ลืมหมดขาไปผู้โดยสารน้อยขากลับอาจจะได้ผู้โดยสารเยอะก็ได้ นี่คือลักษณะเขาเลยต้องถัวเฉลี่ยแบบนี้ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ทำไม low cost airline ถึงทำต้นทุนได้ถูกกว่า บริษัททัวร์อ้าวรถทัวร์ทั้งหลายแหละรถไฟทั้งหลาย เนื่องจากเขาสามารถทำรอบในการบินได้มากกว่า เดี๋ยวมีเรื่องของการคำนวณต้นทุนเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกรอบนะครับ ปัจจัยตัวต่อมาคือเรื่องของค่าแรงค่าเชื้อเพลิงสูงนะครับ ข้อที่สามน่าสนใจครับ บอกว่าธุรกิจการบินมีความอ่อนไหวต่อสภาพเศรษฐกิจ ประเทศไทยการบินไทยเริ่มประสบภาวะขาดทุนสาเหตุหนึ่งที่เขาประสบภาวะขาดทุนคือเขาไปเจาะกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มยุโรปมากไปหน่อยพอเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในภูมิภาคยุโรปกรีซเนี่ยจากโอลิมปิกมาหลายผ่านมาหลายสิบปีแล้วเศรษฐกิจของกรีซไม่ดีเลยสเปนเศรษฐกิจแย่ พอยุโรปเศรษฐกิจแย่คนมาเที่ยวเมืองไทยก็น้อยลงแล้วลูกค้าการบินไทยลูกค้าบางกอกแอร์เวย์ส่วนใหญ่มาจากยุโรปทั้งนั้นเก็บค่าตั๋วแพงๆพอเศรษฐกิจแย่เวลาคนจะตัดรายจ่ายตัดรายจ่ายที่มันไม่จำเป็นทิ้งเหรอ ค่าบ้านจำเป็นค่ารถจำเป็นค่าอาหารการกินจำเป็นท่องเที่ยวเฮ้ยยังไม่จำเป็นเว้ย ท่องเที่ยวในประเทศก็ได้ท่องเที่ยวต่างประเทศไกลมาเมืองไทยแพงเที่ยวในยุโรปก็ได้เขาตัดพวกนี้ เพราะฉะนั้นธุรกิจการบินมีความอ่อนไหวต่อสภาพการผันผวนทางเศรษฐกิจนะครับ load factor ต่ำอุปทานส่วนเกินสูงเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกทีนะในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ความถี่ในด้านเที่ยวบินอธิบายให้ฟังแล้วยิ่งสายการบินสามารถทำความถี่ได้เยอะขึ้น เขาก็จะได้กำไรมากขึ้นนะครับข้อสุดท้ายกฎระเบียบทางราชการข้อนี้มีอุปสรรคสำคัญมากเลยต่อเรื่องของการบินแต่ละประเทศมีกฎระเบียบในเรื่องของการบินไม่เหมือนกัน การบินไทยแอร์เอเชียนกแอร์บางกอกแอร์เวย์เวลาเขาบอกประเทศไทยโดนปักธงแดงปักธงแดงหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าหน่วยงานที่ตรวจสอบคุณภาพการบินในบ้านเราเนี่ยไม่ผ่านมาตรฐานเวลาหน่วยงานที่ตรวจสอบคุณภาพการบินในประเทศไทยไม่ผ่านมาตรฐาน อธิบายก็ได้สมัยก่อนเรามีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งเรียกว่าไทย ดี ซี เอ Thai Department of Civil Aviation หน่วยงานตัวนี้เป็นหน่วยงานที่ให้ใบอนุญาตสำหรับธุรกิจการบิน ผมอยากจะเปิดสายการบินผมต้องยื่นใบอนุญาตกับ ไทย ดี ซี เอ แล้วเขาจะให้ใบอนุญาตปรากฏว่าไอ้หน่วยงานนี้เวลาถูก ไอ เค โอ หรือองค์กรการบินพลเรือนระหว่างประเทศมาตรวจสอบคุณภาพมันดันไม่ผ่านเพราะฉะนั้นใบอนุญาตทั้งหลายแหล่ที่ไอ้หน่วยงานนี้ออกใช้ไม่ได้เวลาหน่วยงานนี้ออกใบอนุญาตแล้วมันใช้ไม่ได้ ประเทศต่างๆเช่นญี่ปุ่นเกาหลีหรือยุโรปแบนสายการบินไทยบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณใช้ใบอนุญาตขององค์กรของคุณเขาให้บินเข้าประเทศไม่ได้ นกแอร์มีปัญหาการบินไทยมีปัญหาบางกอกแอร์เวย์มีปัญหา สามสี่ สายการบินไทยแอร์เอเชียมีปัญหา สามสี่ สายการบินก็เลยต้อง submit ยื่นใบอนุญาตใหม่ให้ ไอ เค โอ ให้หน่วยงานกลางให้ เอฟ เอ เอ ให้ เจ เอ เอ หน่วยงานกลางต่างประเทศเนี่ยเป็นคนออกใบอนุญาตนี่คือลักษณะเนาะกฎระเบียบทางราชการมีปัญหาเหมือนกัน นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ไม่สามารถพัฒนาได้เต็มที่อันนี้ให้ดูคือเรื่องของ cargo กับผู้โดยสาร อย่างที่ผมบอกไปว่าธุรกิจการบินเนี่ย การเติบโตของผู้โดยสารมันเยอะมาก แต่การเติบโตของการขนส่งสินค้ามันน้อยมากน้อยมันไม่ได้น้อยนะมันน้อยกว่าที่คาดการไว้เมื่อเทียบกับการเติบโตสำหรับผู้โดยสารผมก็ถามคุณคร่าวๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะผู้โดยสารกับสินค้า อะไรขนส่งได้ง่ายกว่ากันในมุมมองของคุณคุณยังไม่ต้องยังไม่ต้องสนใจอะไรก็ได้ลองดูในมุมมองของคุณซิว่าระหว่างผู้โดยสารกับสินค้าอันไหนเติบโตหรืออันไหนให้บริการได้ยากกว่าหรือง่ายกว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ทำไมสินค้าถึงน้อยทำไมผู้โดยสารถึงเยอะ เวลาคุยตัวนี้ต่อผมก็จะถามต่อแล้วทำไมสายการบินในปัจจุบันเวลาเขาเปิดตัวสายการบินไม่มีใครเปิดตัว Air Cargo เลย เปิดตัวเป็น Passenger Airplane หมด Low Cost Airline ไม่มี Air Cargo การบินไทยทำ Air Cargo สามลำตอนนี้เหลืออยู่สองลำครับอีกลำปลดระวางแล้วก็ไม่คิดจะเพิ่มด้วย เราไม่มีสายการบินที่เป็น Air Cargo เฉพาะเหมือนอย่างชาวบ้านนะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมคนถึงเลือกไอ้ตัวนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับ cargo ไม่เกี่ยวกับผู้โดยสารหรอกเกี่ยวกับสายการบินสายการบินเลือกจะเปิดและให้บริการผู้โดยสารมากกว่าขนส่งสินค้าทำไมเป็นอย่างนั้น ผมถามใหม่ก็ได้ระหว่างผู้โดยสารกับสินค้าอันไหนให้บริการง่ายกว่าตอบมาเลยในความคิดของคุณ เดี๋ยวค่อยๆเฉลยให้ให้บริการผู้โดยสารกับ cargo ไหนง่ายกว่า ตอบคำถามนี้ก่อนระหว่างผู้โดยสารกับ cargo คุณคิดว่าสายการบินให้บริการอะไรง่ายกว่ากันอะไรยากกว่ากัน ทำไมถึงเป็นผู้โดยสารตอบเหมือนเพื่อนเลยทำไมถึงเป็นผู้โดยสารเฮ้ยคุณต้องเปรียบเทียบให้ได้ดีขนส่งสินค้าขนส่งผู้โดยสารอันไหนให้บริการยากกว่าง่ายกว่าเวลาเราถามเวลาผมถามหลายห้องก็จะตอบเนี้ยนะครับบอกว่าผู้โดยสารให้บริการง่ายกว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นผมมีเหตุผลหนึ่งเหตุผลที่เพื่อนอีก sec หนึ่งก็ตอบมาเขาบอกว่าที่ผู้โดยสารให้บริการง่ายกว่าเพราะผู้โดยสาร ให้บริการเฉพาะตอนที่ขึ้นเครื่องเท่านั้น ในขณะสินค้าเนี่ยมันต้องให้บริการก่อนและหลังจากขึ้นเครื่องผู้โดยสารเดินทางขึ้นเครื่องเองสินค้าไม่ได้ต้องมีการโหลด ดูแลระยะเวลาในการดูแลยากกว่านานกว่าก็ตอบแบบนี้มีใครเห็นต่างไหมลองถามสักหนึ่งคนสิผู้โดยสารกับสินค้าไหนยากกว่าง่ายกว่า เหมือนเพื่อนเอาเหตุผลที่ไม่ใช่เหตุผลผมตอบอ่ะมีเหตุผลอะไรอีกที่คิดว่าผู้โดยสารให้บริการง่ายกว่า ผู้โดยสารโวยวายได้ไหม สินค้าโวยวายป่ะ ไม่โวยวายเลยส่งสินค้าไม่เห็นมีใครเอ้ยร้อนไม่อึดอัดขอน้ำหน่อย ขอเบียร์เบียร์เบียร์เพิ่มไม่มีแล้วทำไมผู้โดยสารถึงให้บริการง่าย ค้างไว้ก่อนสินค้าหรือผู้โดยสารให้บริการง่ายกว่าผู้โดยสารทำไมอ่ะ ทำไมผู้โดยสารถึงให้บริการง่ายกว่า สายการบินหลายสายการบินชอบให้บริการชอบเปิดสายการบินสำหรับผู้โดยสารมันอาจจะไม่ใช่ผู้โดยสารให้บริการง่ายอย่างเดียวนะแต่ก็บอกว่าผู้โดยสารมีปริมาณความต้องการในธุรกิจการบินเยอะกว่าเทียบระหว่างคนกับสินค้า เขาดูจากข้อมูลแบบนี้แหละครับบอกว่าอัตราการส่งสินค้าไปต่างประเทศโดยเครื่องบินมันน้อยถามว่าทำไมอัตราการขนส่งสินค้าน้อย ฟังดีๆเนาะไม่ใช่คนไม่ต้องการขนส่งสินค้านะครับแต่ว่าการขนส่งสินค้าโดยสายการบินเนี่ยหรือการขนส่งสินค้าทางอากาศมันส่งสินค้าได้ไม่ทุกประเภทสินค้าหลายประเภทส่งไม่ได้เช่นอะไรอ่ะผมบอกผมจะส่งข้าวสารไปอเมริกาผมไม่ส่งทางอากาศแน่ๆ เพราะอะไรเพราะราคาค่าขนส่งมันแพงเมื่อเทียบกับปริมาณผมต้องการขนส่งข้าวหนึ่งตัน ค่าขนส่งทางอากาศผมอาจจะเสียประมาณ ห้าหมื่นบาทก็ได้บวกค่าข้าวไปแล้วโอ้ไปขายที่นู่นคงไม่คุ้มอ่ะนี่คือลักษณะ เพราะฉะนั้นด้วยอัตราค่าขนส่งที่มันแพงกว่าการขนส่งรูปแบบอื่นๆ สินค้าบางประเภทที่ไม่ใช่สินค้าที่มี value จริงๆเนี่ยเขาก็เลยไม่ส่ง สินค้าอันตรายขนส่งไม่ได้ครับทางอากาศ เช่นคุณอยากส่งวัตถุระเบิดขึ้นเครื่องไม่ได้ สินค้าที่เป็น ดี จี อาร์ หลายๆประเภทขนส่งทางอากาศไม่ได้ สินค้าที่มีมูลค่าถูกน้ำหนักเยอะขนส่งทางอากาศไม่ได้ มันไม่สามารถครอบคลุมได้ทุกประเภท เพราะฉะนั้นการขนส่งสินค้าทางอากาศมีอัตราส่วนที่เติบโตขึ้นแต่ว่าไม่ได้ตรงกับที่เราคาด